สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ก็มา react เพลงใหม่ของ SOMBATH.97 X นัทชนกนะครับ เพลงใหม่ของเขาคือเพลงอยากได้อ้ายนะครับ ผมก็ ยังไม่ได้ฟังนะครับมาฟังพร้อมกันเนี่ยแหละครับ ก็ เริ่มไปเลยครับ กลางทุ่งนา
ຢາກໄດ້ອ້າຍນັ້ນມາເປັນລູກເຂີຍພໍ່ເດ້ຊາຍ ຄ່າດອງບໍ່ຫຼາຍເດີ້ອ້າຍຄົນດີ ນ້ອງເອງກໍໂສດມາຕັ້ງຫຼາຍປີ ແຕ່ວັນນີ້ໄດ້ພົບຄົນໄຂ້ ນ້ອງພ້ອມຈະຍົກທັງຕົວແລະທັງຫົວໃຈ ໃຫ້ອ້າຍຄົນດຽວ. ເຮັດດີກໍໄດ້ດີ ຄັນເຮັດຊົ່ວກໍໄດ້ຊົ່ວ ຖ້ານ້ອງຢາກໄດ້ອ້າຍມາເປັນຜົວ ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດ ເຈົ້າຄືເປັນຕາແພງແທ້ນໍຜູ້ບ່າວ ສັ່ງຫຼໍ່ຖືກໃຈ ນ້ອງແອບຫຼົງສະເໜ່ຂອງອ້າຍແລ້ວເດ.
ພວກຜູ້ຊາຍສະໄໝນີ້ເຂົາບໍ່ແມ່ນຄົນໃຈງ່າຍ ຖ້າຢາກໄດ້ມາເປັນແຟນບໍ່ຕ້ອງເປີດ ກ່ອນກໍໄດ້ ພຽງມີເງິນ ພຽງມີທອງ ພຽງມີບ້ານ ມີລົດໃຫຍ່ ທີ່ສຳຄັນກໍຕ້ອງໜັກໂທລະສັບມີໃຫ້ໃຊ້ທັນທີ ບໍ່ອັນຕະລາຍຄົນດີ ເກັບມັນເອົາໄປຄິດກ່ອນ ຢ່າຟ້າວເປີດໃຈໃຫ້ຟຣີ
เยอะ
ຢາກໄດ້ອ້າຍນັ້ນມາເປັນລູກເຂີຍພໍ່ເດ້ຊາຍ ຄ່າ ດອງ ບໍ່ ຫຼາຍ
ผู้หญิงจีบผู้ชายเลยถ้า มีคนส่งเพลง
ເດີ້ ອ້າຍຄົນດີ
มาจีบนี่มีคืนอ่ะ
ນ້ອງເອງກໍໂສດມາຕັ້ງຫຼາຍປີ ແຕ່ວັນນີ້ໄດ້ພົບຄົນໄຂ້ ນ້ອງພ້ອມຈະຍົກທັງຕົວແລະທັງຫົວໃຈ ໃຫ້ອ້າຍຄົນດຽວ.
เดี๋ยวนี้ เพลง เขาทำน่ารักนะครับเนี่ย
ບັງເອີນເປັນຄົນມັກເອົາແຕ່ໃຈ ທຳງານທຳເງິນທຳໄປທຳໄມ ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆກໍມີເງິນໃຊ້ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອມາລອງກໍໄດ້ ຄັນເປັນຈັ່ງຊີ້ຊິມັກອ້າຍບໍ່ ນິໄສກໍດີ ໜ້າຕາກໍຫຼໍ່ ບໍ່ໄດ້ແນວແມ່ແຕ່ໄດ້ແນວພໍ່ ມາມາຄົນດີ ດຽວພາໄປນອນ
ອ້າຍເອີຍ ເປັນແຟນນ້ອງບໍ່ອ້າຍເອີຍ ກິນນອນກໍ ບໍ່ໄດ້ ເ หลายมันคิดฮอดเจ้าเบิดมือเบิดคืน
เหมือน จีบ กันไปกันมา
น้องสาวไปถามอีแม่น้องสาวคันได้เป็นแฟนน้องบ่าวสัญญาว่าสิบ่แลบ่แนมผู้ใด
อยากได้อ้ายนั้นมาเป็นลูกเขยพ่อเด้สายค่าดองบ่หลายเด้ออ้ายคนดี น้องเองก็โสดมาตั้งหลายปีแต่วันนี้ได้พบคนใครน้องพร้อมจะยกทั้งตัวและทั้งหัวใจถ้าได้อ้ายนั้นสิเรียกอ้ายว่าสามีถือใจ
MV สวยนะครับเนี่ย
อีหลี เด้ออ้ายคนงา
คนร้องก็สวย
ม ขอเพียงแต่อ้ายได้เอ่ยขอมาส่วนตัวน้องจะให้ทันทีน้องพร้อมจะยกทั้งใจที่มี ให้อ้ายคน เดียวเดือนตายเมฆายมาประหายงมาดากังจูรมจูสังรมใต้กน
เขา
ลา
ภาษาอะไรครับ
แฮมเมอร์กนเจอเรเตปรายงอลึงตายไม่จีอัมกูแฮมกีเมื่อก่อนกุมู จูเบือนตายเมฆายมาประหายงมาดากังจูรมจูสังรมใต้กนลา แฮมเมอร์กนเจอเรเตปรายงอลึงตายไม่จีอัมกูแฮมกีเมื่อก่อนกุมู จูกุมู
เพราะอยู่นะครับเนี่ย จบไปแล้วนะครับเพลงเขาเพราะมากเลยนะครับ น่ารักนะครับ เขาส่งไปจีบไม่มีเขินนะจริงอะผมพูดจริงเลยแบบมีแบบ อมยิ้มนิดหน่อยอ่ะ แล้วก็ ช่วงหลังๆนี่ผมฟังไม่รู้เรื่องแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะร้องเป็น เหมือนถ้าแปลก็เป็นเหมือนที่เขาร้องมาตั้งแต่แรกอะครับแต่ถ้า มีคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ ผมว่ารวมๆเพลงเขาดีมากเลยนะครับสุดยอดนะครับ ครับ สุดยอดก็ จบไปแค่นี้ครับ ผม react เพื่อนๆคนไหนอยากให้ react เพลงไหนก็คอมเมนต์มานะครับส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เอาส่งเพลงนี้ไปจีบสาวนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับบ๊ายบาย